ในกรณีนะครับที่ทายาทนะครับทุกคนเนี่ยตกลงแบ่งทรัพย์มรดกระหว่างกันเอง ในทางกฎหมายเนี่ยสามารถทำได้นะครับ อาจใช้การกระทำด้วยวาจา หรือทำเป็นหลักฐานเป็นหนังสือ ก็ย่อมมีผลในทางกฎหมายนะครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ผมอยากให้ข้อตกลงนะครับ การแบ่งทรัพย์มรดกเนี่ยระหว่างทายาทด้วยกันเองเนี่ยเราควรทำเป็นหนังสือ หรือว่ามีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ และที่สำคัญก็คือควรมีการลงลายมือชื่อนะครับของทายาททุกคน รวมถึงมีพยานนะครับในการแบ่งปันทรัพย์มรดก ถามว่าทำไมเราถึงควรที่จะทำเป็นหนังสือ หรือควรที่จะต้องมีบันทึกข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ก็เพื่อป้องกันปัญหานะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในภายภาคหน้า ซึ่งอาจจะมีการเถียงกันหรือการไม่เข้าใจกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการตกลงแบ่งทรัพย์มรดกกันเองระหว่างทายาทนะครับ สามารถกระทำได้ และอีกประการหนึ่งที่สำคัญนะครับ เราควรมีความตกลงร่วมกันนะครับ ของทายาททุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าทายาทคนใดคนหนึ่งมาตกลงนะครับ ไม่ครบนะครับ เราควรตกลงร่วมกันโดยครบทุกคนนะครับ ในกรณีนะครับที่มีความจำเป็นนะครับ หรือมีเหตุขัดข้องที่จะต้องจัดการมรดกนะครับ ซึ่งเราจะต้องกระทำผ่านผู้จัดการมรดก ซึ่งแต่งตั้งโดยศาลนะครับ ในกรณีที่ประชาชนนะครับ ไม่มีเงินในการจ้างทนายนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ และช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีของจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ สามารถนะครับให้บริการในการจัดตั้งผู้จัดการมรดกได้ โดยประชาชนเนี่ยสามารถเดินนะครับเข้าไปหาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้ทุกจังหวัด ซึ่งเราจะให้บริการท่านนะครับในการจัดการแต่งตั้งผู้จัดการมรดก แต่เงื่อนไขที่สำคัญประการหนึ่งนะครับ คือในการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยที่จะใช้บริการของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์คือทายาททุกคนนะครับ จะต้องมีความยินยอมนะครับในการที่จะสนับสนุนหรือแต่งตั้งใครนะครับ เป็นผู้จัดการมรดกนะครับ หรือพูดง่าย ๆว่าหากเลือกใครเป็นผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ยทายาททุกคนต้องให้ความยินยอมด้วยนะครับ